อ่าเงียบ
โอเคลิซ่า โอเคค่ะลิซ่าจ๋า ครับ ที่นี่ ครับ ครับลิซ่าอวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อยได้ไหมครับอยากให้อวยพรปีใหม่แฟนๆไทยทั่วไทยเลยครับ ก่อนจะมาอวยพรวันนั้นเลยใช่ไหม โอเค ได้ครับผมโอเคขอบคุณครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ส่งเสียงดังๆมาครับ Brand Ambassador DENTISTE ประเทศไทยลิซ่า เสียงอยู่ไหนปล่อยเต็มเลยน้องลิซ่า สวัสดีครับ น้องลิซ่า
ค่ะ
ดีใจมาก ดีใจมาก ดีใจที่ได้เจออีกครั้งครับ
ใช่ค่ะ
ดีใจไหมทุกคน พลังยังมาเต็มอยู่นะ แล้วน่ารักมาก
พลัง energy กันยังยังอยู่กันไหมคะ <laughs> ลิซ่ากลับกลับมาอีกแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ไปเปลี่ยนชุดมา
ชอบมาก
<laughs>
ยังลุ้นอยู่เลยว่าเอ๊ะน้องลิซ่าจะเปลี่ยนชุดสำหรับ after party หรือเปล่า
ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะใช่ต้องต้อง
เออเหรอโอ้โห
special ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
special มาก ขอบคุณมากนะฮะ
ขอขอโทษทุกคนที่ทำให้รอนานนะคะ
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะใช่
หรอเพราะเห็นแบกความน่ารักมาจนถึงปลายปีเลยฮะ ไม่เหนื่อยใช่ไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอเค ได้ครับผมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ้าวเชิญทักทายทุกคนอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งเพราะนี่คือ after party แล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะ ลิซ่าค่ะ ต้อนรับสู่ After Party กับ DENTISTE ค่ะ
เย้ Pose or mirror selfie
โอ้
อืมอื ม
Mirror selfie ค่ะ
Really?
ใช่
Mirror selfie นะ
ไม่หรอ
ถ่ายดูใน ไอ จี เจอแต่แบบ model pose อะนี่ผิดคาดนะ ใช่ไหมทุกคน ขอท่ามีคนบอกขอท่าหน่อย
ขอท่าไหนคะ
เออท่า
หมายถึงว่า mirror selfie หรือว่า
ท่าอันที่ตอบอ่าซึ่งเมื่อกี้ตอบ mirror selfie
ท่าอันที่ตอบ
ใช่ หมายถึงว่าท่าหมายถึง pose นะไม่ใช่
ค่ะ
if นะ pose
อ่ะ อ่ะ pose
<laughs> ท่าของอันที่ตอบอ่าสมมุติว่าถ้าเราแบบ mirror selfie เนี่ย จะต้องนี่ อันนี้สมมุติว่าอันนี้คือมือถือใช่ไหมโอเค แล้วด้านหน้าก็คือกระจก โอเค มาฮะ ท่าที่หนึ่งอ่าท่าที่สองอื้อหือท่าที่สามเห็นปะมาได้เรื่อยๆ นี่ โอ้โห เป็นไง ความ confidence นี้นะฮะอืมอาหารแซ่บหรือของหวานครับ
โอ้ยอืมแซ่บค่ะ
แซ่บหรอเพราะว่า
ใช่ ชอบกินแบบแซ่บๆ
เออ
ชอบกิน ชอบกินยำมะม่วง พวกยำยำตำต
ยำยำใช่ไหมเออเออเออเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ในคลิปเหมือนกัน
ำ ใช่ค่ะใช่
ที่บอกว่าเราโอ้โหต้องทานตลอดเลย ใช่ไหมนะกินแบบแซ่บๆเลยก็คืออะไรนะ
ฮะ ลิซ่าแซ่บไหม
ลิซ่าแซ่บไหม
ลิซ่าแซ่บไหมคะ
แซ่บที่สุดเลย ก็อย่างที่ที่